เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยนายศักดาเกตแก้ว รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นายสิทธิศักดิ์สุวรรณรินทร์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม นายวราวุฒิ ศรีจันดี หัวหน้าฝ่ายการประชาสัมพันธ์ ประชุมร่วมกับดอกเตอร์ธนดร พุทธรักษ์ นายกเทศมนตรีนครอุดรธานี ณ ห้องปฏิบัติงานนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้หารือร่วมกับเทศบาลนครอุดรธานี เกี่ยวกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี และได้ร่วมลงพื้นที่การจัดงานเทศกาลตรุษจีน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณถนนประจักษ์ศิลปาคม โดยมีกิจกรรมภายในงาน อาทิเช่น การแสดงจุดพลุ การโชว์บินโดรนแปรอักษรจำนวน แปดร้อย ลำ การแสดงเอ็งกอร์ การแสดงสิงโต มังกรการแสดงจากศิลปินชื่อดัง และถนนอาหารค่ะ